まったく出番が遅すぎるよ。お前が立ち向かわないで誰が恨みを晴らしてくれるの？許す気なんて初めからなかった。お前の中のもう一人のお前がそう叫んでる。我の何やっと契約結べるね。聞こえるよ。
คืออะไร
もう我慢しない。そう、我慢なんかしていても
พี่การไปหาหมอหรือยังคะหาหมอเรื่องอะไรคะ
何もできない。分かったのなら力を貸してあげる。あんたの全てを奪ってやる。
skin หมดไปกี่บาทจำไม่ได้อันเนี้ย แต่นี่สวยจริงชอบมากเลย สวยจริงเรื่องปิ้งย่าง เขาบอกว่าไม่พูดดีกว่า ไม่พูดเรื่องอะไร ไม่พูดพี่สวยเหรอ มา เกชาว่ะ
เกชา
พี่กิจมาแล้วจ้ะไม่ได้ตีปัญหาโดนนะคะ เออใช่ตรงข้างบนไอ้ตรงไอ้ข้างบนแล้วโอ๊ย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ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 เออมันมันเร็วขึ้นอีกแล้ว หลุมตรงชั้นข้างหลังหลุม
ไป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 ช่วย
อื้อหือ
ไม่ดีกว่าอยู่ไกล ช่วยเลย
มาอยู่ตรงฉันน่ะ
เออ เสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วเก็บ
มันเก็บกล่องแน่เหรอ
เก็บได้สิ
ทำไมอ่ะ
เพิ่งรู้
เก็บอ้า
เครื่องตรงสุสานห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ย
โดนอ่ะ
เคยเดี๋ยวไปช่วยเอง
มันเหยียบกล่องแล้วแล้วกล่องฉันหมดเกลี้ยงเลย เล่นแพทหน่อย โอเค เร็วไหมล่ะ เครื่องโคตรไว สเต็ปเดิมนะอีเกอิชา
อย่าคิดว่าไม่รู้นะจะตี double double ล่ะ
ยิงสอยจากข้างบนได้ไหมใครเล่นปืนอะ
ได้
ยิงมาสิ
ยิงแม่งเลย
เออ เออ
เฮ้ย
อ้าช่วยดิ ช่วยดิ
เมื่อกี้นี่มากดกอดทองเมื่อกี้ อ่าเพื่อนเราจูดอยู่
มา โอ้ย
เดี๋ยวรอไปที่อื่นก่อน โอ๊ย
รอจุดแล้วใช่ไหม
เพื่อนน่าจะรอจูดอยู่ ล้มแล้วก็ได้นะ
โอเค
กำลังเปิดฝั่งที่ไม่ใช่พรมแดงอ่ะ
ฉันว่าฉันไม่รอด
ประตูฝั่งนี้ไปแล้วที่ไม่ใช่พรมแดงอ่ะ
เดี๋ยวกำลังไป มันออกมาไปพรมแดงละ
โอ้ยฉันเก่งไม่หยุด
ไหนวะ
สวัสดีฟิมี่ด้วยค่ะ อ้าวอีน้องซีจะฟันหมาเรียบร้อย
อ่ะฮิวสิ ฮิวเพิ่มความล่าน
เมื่อกี้สะใจจริงๆเลยเกชาที่มันบีแลนสอยตกลงมาเนี่ย
เออ
อ่ะมามาแล้วมาแล้วมา
ไม่เคารพผ่าน
ดีมันมันมัน ดีนะมันเด้งออกไปข้างนอกเด้งไปข้างนอกคือจบเลยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวก็ดูหนังโป เออเรียกเราคือเรียบร้อย ที่ทำมาคือศูนย์เปล่า